เอาล่ะนะครับ เรามาลงถึงรายละเอียด นะครับ ที่ผมบอกว่าแต่ละบ้านแต่ละห้องแต่ละที่พักอาศัยของพวกเรา นะครับ น่าจะมีซอกเล็กๆน้อยๆเหลืออยู่บ้าง นะครับ แล้วถามกันแบบนี้เลยว่ามีใครเคยซื้อ กาแฟดื่มหรือไม่ ซื้อน้ำดื่มหรือไม่นะครับ สิ่งที่ท่านได้มานั่นก็คืออะไรรู้ไหมพลาสติก อาจจะเป็นแก้วพลาสติกก็ดี จะเป็นขวดน้ำพลาสติกก็ดี นะครับ เอาล่ะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันลดโลกร้อนโดยการเพิ่มปริมาณต้นไม้ด้วยกันดีไหมครับ ถ้าเราดื่มน้ำหมด ถ้าเรา ดื่มกาแฟหมด แก้วก็ดีขวดก็ดีก็จะไปอยู่ใน ถังขยะ หรืออาจจะเก็บ ขวดขายก็ว่ากันไป แต่ ส่วนหนึ่งจริงๆก็คือจะต้องกลายเป็นขยะ แล้วก็เป็นขยะที่ย่อยสลายยากมากนะครับ เราเอามาใช้ประโยชน์ก่อนที่จะเป็นขยะดีหรือไม่ สมมุติแก้วไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแต่ว่าวัด ความสูงจากก้นแก้วขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นิ้ว หนึ่งถึงสอง นิ้วครับ แล้วก็เจาะรู สามสี่ รู แล้วก็วัดขึ้นมาอีกสัก หนึ่งถึงสอง นิ้ว เจาะอีกสัก สามสี่ รู พอแล้ว นั่นคืออะไร นั่นคือเป็นรูที่ หนึ่งก็คือระบายอากาศ สองก็คือระบายน้ำ ไม่ให้น้ำท่วมขัง นะครับ คราวนี้ มาถึงการ เตรียม ที่ จะชำเมล็ดที่ว่าแล้วนะครับ ถ้าท่านอยู่พื้นที่เมือง นะครับ แน่นอนว่าการหาดินหาวัสดุอื่นๆมามันก็เป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือร้านขายต้นไม้หรือหรือตอนนี้นะครับ ตามปั๊มน้ำมันบางปั๊ม ก็จะมีดินจำหน่ายด้วย นะครับ วัตถุ วัสดุที่จะต้องใช้หนึ่งก็เลยก็คือดินนะฮะ สองอาจจะเป็นแกลบ แกลบเก่า แกลบดำ แกลบดำก็คือแกลบเผาแล้ว แกลบเก่าก็คือแกลบดิบ เอางี้นะ แกลบดำก็คือแกลบที่เผาแล้ว นะครับ ขุยมะพร้าวมีไหม หรือมะพร้าวสับ นะครับ เท่านี้ก่อนพอ เพราะว่านี่คือเป็น วัสดุในการเพาะเมล็ด นะครับ ทีนี้ เมืองไทยของเราเนี่ย โอ้โห อุดมไปด้วยผลไม้หลากหลาย หน้านี้มีอะไรครับ มะม่วง เงาะ ทุเรียน มังคุด เอา เอาหลักๆนะ ขนุน เดี๋ยวอีกไม่นาน น้อยหน่าจะออกมาอีกแล้ว ส้มโอ สารพัดจริงๆ ผลไม้บ้านเรานะครับ เอาผลไม้พื้นๆแบบนี้แหละนะครับ หลังจากเรากินเนื้อกินผลเสร็จสิ้นแล้ว ก็เอาเมล็ด มาปัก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  ตามปริมาณแก้วหรือขวดที่เรามีอ้อผมลืมบอกไปถ้าขวดก็คือท่านก็ตัดตรงคอขวดแล้วก็วัดขึ้นมา หนึ่งถึงสอง นิ้วเหมือนกันเจาะรูเหมือนกัน นะครับ เอาดินผสมแล้วใส่ลงไป แล้วก็เอาเมล็ดหยอดไว้อีกเช่นกัน เชื่อผมเถอะครับ ไม่เกินสัปดาห์ไม่เกินเจ็ดวันหรอก ส่วนมากก็จะเริ่มงอก นะครับเพราะว่า เมล็ดผลไม้ เขาเอ่อ ไม่ต้องรอการฟักตัว เอ้ยพักตัวผมพูดผิดไม่ต้องรอการพักตัว นะครับไม่เหมือนเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวเนี่ยเอ่อถ้าเกิดสุกจากรวงใหม่ๆเนี่ยเราไม่สามารถเพาะให้งอกได้เลย ต้องรอให้เขาพักตัวสักประมาณสามสิบวัน เขาถึงจะงอก นะครับทีนี้ผลไม้เนี่ยเขาไม่ต้องรอพักตัว เมื่อเรากินผลสุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเม็ด หยอดไว้ นะครับเอาเป็นว่าเจ็ดวันแล้วกัน เจ็ดวันเขาก็จะเริ่มงอก นะครับ ช่วงที่เมล็ดงอกเนี่ย เขาต้องการอะไรบ้าง ความชื้น ก็คือมีน้ำรดให้เขาบ้างไม่ใช่ดินแห้งแงแก่อยู่อย่างนั้นนะครับมีความชื้นแน่นอน มีแสงสว่าง นะครับ พูดง่ายๆว่ามีน้ำมีแดดแล้วกัน มีน้ำกับแดดเมล็ดก็งอกได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ต้องการปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่าเมล็ดพืชแต่ละเมล็ดเนี่ยเขาเก็บสะสมอาหารไว้อยู่พอสมควรในการเลี้ยงให้ต้นเขางอกได้ นะเพราะฉะนั้นแรกๆการเพาะเม็ดยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ปล่อยให้เขางอกขึ้นมาให้เอ่อเห็นก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะครับเอาละ พอเมล็ดงอกแล้ว ได้น้ำได้แดด คราวนี้ก็ดูแลเขาสักนิดหนึ่ง นะครับ ว่าตรงจุดที่วางอ่ะเขาได้แดดนานไหมไม่ใช่ได้แดดวันละสิบนาทียี่สิบนาทีอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะเพราะว่าไม้ที่ได้แดดน้อยๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มหาแดดไงฮะเขาจะปลายยอดเขาเนี่ยก็จะเลื้อยหาแดด ไม้จากต้นเตี้ยๆสั้นๆของเราก็จะกลายเป็นไม้เลื้อย คือเลื้อยเป็นตำลึงไปเลยฮะ <laughs> ยาวเฟื้อยเลยเพื่อจะเลื้อยหาแสงแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราวางจุดที่ดี ให้โดนแดดนะครับสามวันหยอดน้ำทีก็ยังไม่ตาย เพราะว่าความชื้นที่เก็บไว้ใน ในแก้วหรือในขวด จำได้ไหมที่ผมบอกวัดสูงขึ้นมาจากพื้นจากก้นอ่ะจากก้นแก้วหรือก้นขวด หนึ่งถึงสอง นิ้วเพราะฉะนั้นเวลาเรารดน้ำลงไป น้ำส่วนหนึ่งจะถูกกักเก็บไว้ก้นแก้วหรือก้นขวด ในความสูง หนึ่งถึงสอง นิ้วที่ว่าที่เหลือก็ล้นออกไปตามรูที่เราเจาะระบายออก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความชื้นก้นแก้วก้นขวดยังมีอยู่ สามวันท่านรด สามวัน ห้าวันรดก็ไม่เป็นไร และที่สำคัญรากเขาจะงอกแล้วก็โผล่ลงไปใต้ดินเร็วมาก เพราะว่าเขามีความชื้นในนั้น รากเขาก็จะวิ่งไปหาน้ำนะครับ นี่แหละครับ เราเพาะในช่วงนี้เมษาพฤษภา ใช้เวลามิถุนากรกฎาถึงสิงหาเลยก็ได้ เอาสามเดือนเลยก็ได้ ก็จะได้ต้นกล้าที่พร้อมที่จะเอาไปลงปลูก เป็นต้นกล้าอะไรบ้าง ก็เป็นต้นกล้าไม้ผลหรือหรือไม้ป่าที่เราไปเก็บก็ได้นะ สมมุติเลยเนี่ยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย เราไปที่ไหนเราจะเจอสีเหลืองอร่ามเลยเห็นไหมนั่นก็คือดอกคูณนะฮะพอดอกคูณโรยเสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นฝัก แล้วก็พอได้เวลาฝักสุกเขาก็จะร่วงใต้ต้นเยอะแยะนะครับ เราก็เก็บเมล็ดมาเพาะได้นะครับ หน้าเดียวกันนี้ก็คือขี้เหล็กก็มี อันนี้เป็นไม้ที่พื้นๆทั่วไปที่เราเจอนะ ขี้เหล็กก็จะมีเมล็ดดีดอยู่หรือมีกล้าเล็กๆอยู่ใต้ต้นน่ะ นั่นแหละครับไปถอนมาก็ได้ ถ้าไปเจอนะ เอามาชำไว้นะครับ ไม้พวกนี้จริงๆแล้วเราอาจจะมองไม่เห็นเขาตอนนี้ ไม่เห็นคุณค่า แต่หารู้ไหมว่าไม้พวกนี้นะครับ ใช้เวลาปลูกเพียงหนึ่งปีเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์ของเขาได้แล้ว ขี้เหล็กเด็ดยอดกินได้ตลอดนะครับ มะขามก็เช่นกัน ท่านกินมะขามเสร็จแล้วท่านก็เอาเมล็ดทิ้งไปพร้อมกับเปลือกใส่ขยะจบ แต่หารู้ไหมว่าถ้าเกิดเราเอาเม็ดมะขามมาหยอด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 นะฮะ เราจะได้กล้ามะขาม เราจะได้กล้ามะขามไว้สำหรับไปปลูก ปลูกไว้ริมรั้วก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ต้นโตจนถึงขนาดจะเก็บฝักเขา เอาแค่เก็บยอดมะขามเนี่ยฮะ ยอดมะขาม ใส่ต้มยำ ใส่ยำนะครับ ยอดมะขามก็มีราคาแล้วทุกวันนี้ จานละยี่สิบบาทนะฮะ ตลาดคลองเตย นี่พูดถึงตลาดคลองเตยเป็นหลักเลย เพราะว่าตลาดคลองเตยเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอ่อจะอิงราคาจะอิงอะไรก็ตามเนี่ยผมจะพูดถึงตลาดคลองเตยบ่อยๆนะครับ จริงๆก็อยากจะพูดถึงตลาดอื่นด้วย เช่นตลาดยิ่งเจริญ ซึ่งตลาดยิ่งเจริญนี้โอ้โหขออนุญาตขออนุญาตพูดถึงสักนิดหนึ่งครับ ขอชื่นชมทีมบริหาร ตลาดสะอาดมาก มีการบริหารจัดการที่เยี่ยมมาก แล้วก็ที่จอดรถเหลือๆนะครับ ไปตอนไหนก็ได้จอด ที่จอดรถมีอยู่สามประมาณสามจุด นะครับ ที่จอดรถเหลือเฟือแน่นอนนะครับนี่นี่ผมขอชื่นชมออกสื่อเลยนะครับตลาดยิ่งเจริญตรงสะพานใหม่ อ่าเพราะว่าไปแล้วประทับใจ นะครับนี่เห็นไหมอะไรดีเราก็มาเล่าให้ฟัง ผมผมไม่ใช่คนที่แบบว่า ไอ้ปากหนัก คือไม่เคยชมใครอะไรไม่ครับผมจะชื่นชมอยู่เสมอแล้วเวลาที่ไปเจอใครที่ทำความดีเนี่ย นะครับเรามีสื่อในมือก็คือเอ่อ Facebook ก็ดีนะครับ Instagram ก็ดีหรือกระทั่ง ไลน์ เองก็ดีเนี่ยเราก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมาชื่นชมเขาได้นะครับไปเจอคนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วไปคืนเจ้าของไปอะไรเงี้ย เราเราเอามาชื่นชมได้หมดเลยสังคมของการชื่นชมมันห่างหายไปจากประเทศไทยเรานานแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสังคมของการกระแนะกระแหนสังคมของการกลด่าว่ากล่าวกันเป็นส่วนมากนะครับดังนั้น อุ้ยตายแล้วนี่ผมพูดเรื่องราวของการเพาะเมล็ดอยู่ผมเผลอหลุดมาได้อย่างไร มันเป็นเรื่องราวการต่อเนื่องแล้วกันนะครับเป็นกระบวนการต่อเนื่องของ ของการเพาะเมล็ดเออนะเพาะเมล็ดอะไรไว้ท่านก็จะได้ต้นนั้นแหละ นะครับท่านเพาะเมล็ดความดีท่านก็จะได้ต้นความดีท่านเพาะเมล็ดความ ใจร้ายท่านก็จะได้ต้นใจร้ายขึ้นมานะเห็นไหมผมร้อยเข้าเรื่องจนได้เลย <laughs> เอาละทีนี้ บางท่านแย้งผมโอ้โหผมมีที่แค่นี้แหละแค่ซุกหัวนอน แล้วผมจะไปเพาะเอาไปไหน ก็ไม่เห็นยากเลยครับ มีวัดมีโรงเรียนมีพื้นที่สาธารณะมากมาย ที่เขาต้องการต้นไม้ไปปลูก นะครับ เราออกต่างจังหวัดไหม นะครับเราออกต่างจังหวัดไหมถ้าวันไหนเราออกต่างจังหวัด เอาติดรถไปด้วยหรือหิ้วไปด้วยสามต้นห้าต้นก็แล้วแต่ นะครับ ไปเจอวัดไปเจอโรงเรียนหรือไปเจอชาวบ้าน ถามเขาเลยครับว่ามีใครอยากได้กล้าไม้แบบนี้ไหมพอดีผมติดมาผมฝากปลูกหน่อยได้ไหม ผมว่าร้อยทั้งร้อยไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับ นะไม่มีใครปฏิเสธยิ่งเป็นไม้ผลด้วยเนี่ย ไม่มีใครปฏิเสธหรอก จะเพาะเมล็ดจะตอนจะทาบกิ่งจะเสียบยอดได้ทั้งนั้น นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็ในเมื่อเรายังไม่มีอะไรอื่นเราก็เพียงแต่กินผลไม้ลงไปนะครับแล้วเราก็เอาเมล็ด มาเพาะเห็นไหมครับ เราไม่ได้ไปเพิ่มต้นทุนอะไรมากมายกว่านั้นดังนั้น ดังนั้นอย่ามองเมล็ดผลไม้เป็นขยะ นะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลดขยะด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยต้นไม้อีกด้วย โอ้โห และที่สำคัญ ขยะพลาสติกที่กำลังจะเกิดปัญหากับโลก เราก็เอามาใช้งานซะเลย เอามาเป็นวัสดุเพาะส่วนหนึ่ง ก็คือเหมือนเป็นกระถางเป็นอะไรไปเลย เห็นไหมครับ มันใช้ประโยชน์ได้ เหรียญไม่ได้มีแค่ด้านเดียว เหรียญไม่ได้มีแค่สองด้าน ทุกคนมักจะคิดเสมอว่าเหรียญมันมีสองด้าน ก็คือหัวกับก้อย ท่านลืมไปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่าครับ ด้านข้างครับ เหรียญยังมีด้านข้าง ตราบใดถ้ามันมีหัวกับก้อยปุ๊บ มันจะต้องมีด้านข้างครับ ไม่ว่าจะหนาหรือบางแค่ไหนก็ยังมีด้านข้างอยู่นะครับ นี่แหละครับ เอาด้านข้างตรงนี้แหละมาพูดมาคุยกันนะครับ เพราะทุกคนมองแล้วไง พลิกเหรียญยังไงมันก็ได้หัวได้ก้อย แต่ลืมลืมไป ลืมด้านข้างจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นพูดกันใหม่นะครับ เหรียญมีสามด้านนะครับ นี่แหละครับ ด้านนี้แหละครับ ด้านที่เรากำลังไม่มองกันนี่แหละ เราก็มามองแล้วเราก็มาปฏิบัติ เกิดคำถามต่อเลย ก็พื้นที่น้อยๆนะจะให้ไปปลูกตรงไหน นั่นคือคำถามอยู่แล้วอ่ะผมก็แนะนำให้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ใช่ไหมครับ แต่อีกหนึ่งอัน อันนี้สำคัญมาก ผมอยากให้คนไทยทั้งประเทศทำกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว นั่นก็คือหนึ่งวันเกิด หนึ่งต้นไม้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนเราเนี่ยฮะในหนึ่งปีเราก็จะมีวาระครบรอบวันเกิดหนึ่งครั้ง ยกเว้นคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ นั่น สี่ ปีครั้ง เห็นไหมฮะ เอาล่ะ ผมถือว่า ผมถือว่าทุกท่านเกิดวันธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าประเทศไทยผมเอาแค่ หกสิบ ล้านคนนะครับ ไม่ ไม่นับทั้งหมด เอา หกสิบ ล้านคน ผมขอสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หกแสน คน หกแสน คนถ้าลองเริ่มต้น หนึ่งวันเกิด หนึ่งต้นไม้ เราก็จะได้ต้นไม้เกิดใหม่ ปีละ หกแสน ต้น ฟรีฟรี ทำไมผมถึงพูดว่าฟรีฟรี เพราะว่าไม่มีหน่วยงาน ไม่มีองค์กรไหนต้องมาลงทุนตรงนี้ เพราะว่าพวกเราเองปลูกของเราเอง วันเกิดใครคนนั้นก็ปลูกไป ถ้ามีที่ก็ปลูกที่ของตัวเอง ถ้าไม่มีที่ก็ไปมอบต้นไม้ให้โรงเรียนให้วัดให้อะไรก็ตาม ให้ชุมชนให้อะไรก็ได้หมดนะครับ ก็จะต้องเพิ่มต้นไม้หนึ่งต้น ที่สำคัญถ้าเราปลูกเองในวันสำคัญของเรา เราก็จะดูแลเขาอย่างดี ต้นไม้ก็จะต้องเจริญเติบโตแน่นอนนะครับ เอาละปีละ หกแสน ต้น ปีที่สองเพิ่มมาอีก หกแสน ต้น เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ หนึ่งล้านสองแสน ต้น เห็นไหมครับ สองปีได้ต้นไม้เป็นล้านต้น สิบปีได้เท่าไหร่ สิบปีได้หกล้านต้น และในระยะหก เอ่อ ในระยะสิบปีเนี่ยฮะ ไม้บางชนิดที่เราปลูกเนี่ย เขาให้ดอกให้ผลแล้วอะ เมื่อได้ดอกได้ผล นั่นก็จะได้เมล็ดต่อใช่ไหม <coughs> เขาก็จะมีลูกมีหลาน เขาจะปลูกตัวเองไปได้อีก ผมยกตัวอย่างกฐินเทพาก็ได้ ไม้ตระกูลอะคาเซีย กฐินเทพาเป็นไม้ที่ควรปลูกเป็นอย่างยิ่งสำหรับพื้นดินที่บอกว่า โอ้ ไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลย ดินแบบแย่มากนะฮะ เพราะว่ารากของกฐินเทพาเขามีปม เหมือนถั่ว ก็คือตรึงไนโตรเจนในดิน ทำให้ดินดีขึ้น และที่สำคัญกฐินเทพาไม้ตระกูลอะคาเซียนะครับ เป็นไม้โตเร็ว ห้าปี เจ็ดปีท่านก็ตัดมาใช้งานจะมาทำเฟอร์นิเจอร์จะมาสร้างบ้านก็ได้แล้ว และที่สำคัญอีกเช่นกันครับ เขาก็เริ่มให้เมล็ดตั้งแต่อายุ สามสี่ ปีก็เริ่มมีดอก มีเมล็ดแล้ว แต่การที่จะเอาไม้มาทำแม่พันธุ์ ก็จะต้องมีอายุที่เหมาะสมสำหรับอะคาเซียหรือกฐินเทพาก็อย่างน้อย เจ็ด ปีขึ้นไป ถึงเก็บเม็ดเขา ดูต้นที่ทรงสวยๆ ตรงๆ เปลาๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดเขามานะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้หนึ่งต้น เขาสามารถมีลูกมีหลานได้อีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนต้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น สิบ ปีมันไม่ใช่จะมีไม้เกิดขึ้นเพียง หก ล้านต้นแล้ว มันมี หกสิบ ล้านก็ได้ หรือ หกร้อย ล้านต้นก็ยังไหว ถ้าไม่มีใครไปทำร้ายนะครับ นี่ผมพูดแค่ สิบ ปี อย่างน้อยเรามี หก ล้านต้น ชัวร์ๆยืนต้นอยู่ แต่ถ้าสมมุติในแนวคิดนี้มีการขยายนะครับ มีการขยายไปเรื่อย แล้วก็มีคนทำมากขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะมีต้นไม้เกิดใหม่ปีละ หนึ่งล้านสองแสน ต้น โอ้โห ทั่วประเทศ เป็นเรื่องที่สนุกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็น หนึ่งล้านสองแสน ต้น สิบ ปีมันก็จะเป็น สิบสอง ล้านต้น แล้วมี ดอกมีผลอ่ะลองคิดดูนะครับ นี่เราใช้เวลาแค่สิบปี เราจะเพิ่มสีเขียว เราจะเพิ่มความชุ่มชื้น เราจะเพิ่มระบบนิเวศที่ดี ให้กับเอาแค่ประเทศไทยเราก่อน ได้ขนาดไหนนะครับ น่าน่าสนใจไหม ถ้าสนใจลองทำดูแบบที่ผมว่านี่แหละครับ เริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดกันก่อน ทุกคนมีโอกาสเพาะได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นคนโต ไม่ว่าจะเป็นคนชรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิง มีกึ่งชาย มีกึ่งหญิง ทำได้หมดเลย เพราะว่าครั้งนี้ไม่ได้เน้นเพศวัยหรืออายุนะครับ ลองดูไหมครับ